ค่ะในโอกาสนี้นะคะดิฉันนางดร.ดาวพสุขทองกิ่นค่ะ
กับผมดร.กิตติพงศ์อารยภูลพงศ์ครับ
เราทั้งสองคนนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกกล่าวต้อนรับและกล่าวสดุดีแด่ท่านอาจารย์ดร.เกริกมังคละพฤกษ์และร่วมเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะยืนรำลึกถึงพระคุณท่านอาจารย์ดร.เกริกมังคละพฤกษ์เป็นเวลา1 นาทีขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการค่ะ
现在有请格勒大学校长杨金贤校长致辞、致欢迎词，并向格勒博士表达致意。
ท่าน รองอธิการบดีท่านคณบดี แขกผู้มีเกียรติ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เคารพทั้งหลาย และ นักศึกษารวมทั้ง ท่าน ศิษย์เก่าดีเด่น ทุกท่านที่กรุณามาในวันนี้ ก่อนจะมีพิธีการใดๆเกิดขึ้นนี่ อยากจะกราบเรียนเชิญท่านทั้งหลาย ได้แสดงถึงความ เคารพระลึกถึงท่าน อาจารย์ดร.เกริกมังคละพฤกษ์ด้วยการยืนขึ้นเพื่อแสดงความคารวะ คนละ1 นาทีดีไหมครับเชิญครับ ครับขอบคุณครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การที่พวกเราได้มีโอกาสมาในวันนี้ ถือเป็นโชคดี โชคดีที่เราจะได้แสดงความกตัญญูกตเวที ต่อท่านอาจารย์ดร.เกริก และครอบครัวที่ได้ทำให้ มีมหาวิทยาลัยเกริกในวันนี้ ตลอดเวลา 70 ปีที่ผ่านมานี้ มหาวิทยาลัยเกริกซึ่งเริ่มต้นจากโรงเรียนจากวิทยาลัยจนกระทั่งวันนี้ มีเกียรติประวัติที่ดีเด่นโดยตลอด เริ่มต้น ที่ทำให้คนไทยรู้จักคำว่า อาจารย์เกริก โรงเรียนเกริกวิทยาลัยเกริกและมหาวิทยาลัยเกริกนั้น มีสิ่งสำคัญคือการใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก แล้วก็ทำให้ภาษาอังกฤษนั้น โดดเด่น ใน รั้วมหาวิทยาลัยเกริกจนกระทั่งวันนี้ แต่สถานการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไป ภาษาจีนเข้ามาเกี่ยวข้องมาก และภาษาจีนกลายเป็นภาษาที่มีความหมายและความสำคัญ ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศ ทำให้มหาวิทยาลัยเกริกเห็นว่าจำเป็นจะต้องมีการส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยภาษาจีน เพราะฉะนั้นจึงได้มีการตั้ง คณะและวิทยาลัยนานาชาติที่เป็นภาษาจีน และ ก็อยากจะกราบเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบด้วยว่า ภาษาจีน หลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกริกนั้น เจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ในรอบ 4 ปี 5 ปีที่ผ่านมา มีนักศึกษาจีนที่มาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมากขึ้น และถ้าหากเข้าใจไม่ผิด อาจจะมากที่สุดในบรรดาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีหลักสูตรภาษาจีน ทั้งนี้ แสดงว่า เราได้ทำหน้าที่ของเราได้ถูกต้องเหมาะสมดีงามกับสถานการณ์แล้ว เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกริกก็คงจะเจริญเติบโตไป ด้วยหลักสูตรที่เรียกว่าเป็นหลักสูตรนานาชาติที่เป็นภาษาจีน อาจารย์ ที่สอนหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่เป็นนานาชาติที่เป็นภาษาจีนนั้น เราก็ภูมิใจที่มี คนเก่งคนดี ที่เป็น ผู้รู้ผู้เข้าใจ คนเก่งทั้งด็อกเตอร์ professor จากประเทศจีนมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็ยังมีจำนวน เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นที่ต้องการจะสมัครมาเป็น อาจารย์ที่ปรึกษาในด้านต่างๆที่เป็นด็อกเตอร์เป็น professor จากมหาวิทยาลัยต่างๆเด่นๆในประเทศจีน ที่กราบเรียนอย่างนี้เพราะว่าผมก็มีโอกาสได้เซ็น และต้อนรับ ผู้ที่ สมัคร แล้วเรารับไว้ให้เป็นครูบาอาจารย์เพิ่มขึ้นเพื่อมาปรึกษาด้านต่างๆในประเทศจีนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความก้าวหน้าที่สำคัญ แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญที่จะต้องระลึกถึง คุณงามความดี บุญบารมี และพวกเราได้แสดงกตัญญูกตเวทีด้วยนี่คงต้องถือโอกาสนี้กราบเรียนถึงความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้ ท่านอาจารย์ดร.เกริกซึ่งได้อยู่บนสวงสวรรค์แล้ว และครอบครัวของท่านและญาติพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายได้ภาคภูมิใจว่า วันนี้ <coughs> ครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหา ได้นำเอาความคิดและอุดมคติ หลักการของท่านอาจารย์ดร.เกริกมาใช้ เน้นให้เห็นว่าการศึกษานั้นทำให้คนองอาจ นะครับ เรียกว่าการศึกษานั้น ทำให้เกิดความสง่าราศีขึ้นได้ ผมก็เลยได้ขยายความว่าการศึกษา ที่เรามุ่งมั่นอยู่ทุกวันนี้ เราจะเน้นให้ลูกศิษย์ของเราทุกระดับ เป็นคน เก่ง เป็นคนดี เป็นคนมีภาวะผู้นำ เพราะว่าเก่งดีและมีภาวะผู้นำนั้น จะทำให้เกิดบุคลิกภาพ และความสง่างามดังที่เป็น ปณิธานของท่านอาจารย์ดร.เกริกตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ทุกระดับต้องเอาใจใส่และส่งเสริมพวกนี้ แต่ที่สำคัญอยากจะกราบเรียนในโอกาสนี้เพราะนานๆเราได้พบกันก็คือ นอกจากหลักสูตรต่างๆที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะวันนี้มีประชุมสภามหาวิทยาลัยด้วย ก็มีการปรับปรุงหลักสูตรต่างๆให้ทันเหตุการณ์ทันสมัย และทันกับความจำเป็นและความต้องการของลูกศิษย์และของประชาชนด้วย วันนี้ทั้งวันที่เราจะพูดกันที่สภามหาวิทยาลัย ก็จะพูดเรื่องการแก้ไขปรับปรุงหลักสูตรและเพิ่มหลักสูตร ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นวิชาการ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการอาจารย์ รองศาสตราจารย์สุพัฒน์เป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มีส่วนสำคัญที่ดูแลเรื่องเหล่านี้จนกระทั่งนำเข้าสู่สภาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะถือโอกาสกราบเรียนให้ทราบทั่วกันเพื่อให้เห็นว่าการเป็นมหาวิทยาลัยนั้น คงไม่ใช่เปิดตำราแล้วสอนกัน คงจะไม่เป็นเรื่องที่จำกันมาแล้วก็พูดต่อๆกันไปแต่ต้องมีการศึกษาค้นคว้า ผมก็เลยได้ให้กำลังใจครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหละว่า ในการที่จะ นำมหาวิทยาลัยเกริกให้ก้าวหน้าทันสมัยทันเหตุการณ์นั้น น่าจะต้อง ยึดหลักสัก 4-5 ประการต่อไปนี้ อันที่หนึ่งความหมายของคำว่า internationalization เราต้องส่งเสริมให้ครูบาอาจารย์และลูกศิษย์ของเราสนใจการต่างประเทศ ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ต่างๆ ถึงจะไม่อยู่ในหลักสูตรแต่ก็เรียนรู้ได้ แม้แต่สงครามยูเครนกับ รัสเซียก็เป็น โอกาสดีที่จะเรียนเรื่องประวัติศาสตร์และการ ต่างประเทศได้ด้วย ไม่เพียงแต่เราจะมาเซ็น MOU กับต่างประเทศเท่านั้นแต่ต้องเรียนรู้ อันที่สองคือต้องส่งเสริมให้เกิด นวัตกรรม ในเรื่องต่างๆ ทั้งการบริหารจัดการการเรียนการสอนและการทำวิจัย อันที่สามคือต้องให้มีการผสมผสานร่วมมือกันระหว่างคณะต่างๆ ทั้งในมหาวิทยาลัยของเราเองและมหาวิทยาลัยอื่นๆที่อยู่นอกมหาวิทยาลัยเกริก การผสมผสานจะทำให้เกิดความเข้มแข็งทางวิชาการได้ด้วยเรียกว่า integration ผสมผสานแบบนี้อาจจะร่วมมือกับคณะและมหาวิทยาลัยต่างๆในต่างประเทศก็ได้ อันที่สี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับมหาวิทยาลัยแห่งอนาคต ที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นั่นคือการเน้นเรื่องคุณธรรม เรื่องคุณธรรมเป็นเรื่องสำคัญ เราจะต้องไม่ให้ลูกศิษย์ของเรา ครูบาอาจารย์ของเรา หลงไหลใฝ่ฝันกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอมพิวเตอร์และมือถือจนกระทั่งลืมเรื่อง การพัฒนาคุณธรรม ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ความจงรักภักดีต่อองค์กร ความรู้สึกสำนึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และความรู้สึกกตัญญูกตเวทีคุณธรรมเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องพูดกันทบทวนกัน และอันสุดท้ายที่ผมคิดว่าจะได้กราบเรียนในที่นี้ก็คือ ต้องการให้ครูบาอาจารย์ ให้ผู้บริหาร และนักศึกษาสนใจคำว่า Information Technology การเรียนการสอนที่เราเปลี่ยนไปเป็นมีออนไลน์บ้าง ออนไซต์บ้างนี่มันก็เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีหรือวิชาการเกี่ยวกับการสื่อสาร แต่เราต้องทำมากกว่านั้นเพราะการประกอบอาชีพเกือบทุกวิชาชีพทุกคณะ ต้องใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นจะอยู่ในหลักสูตรหรือไม่หลักสูตรก็ตาม ต้องทำให้เกิด ความรู้ความเข้าใจในเรื่อง Information Technology ทั้งหมดนี้ก็เป็นการกราบเรียนให้ที่ประชุม และท่านผู้มีเกียรติได้ทราบเพราะว่าหน้าที่ของอธิการบดี ต้องรายงาน ต้องแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้พูดให้ฟัง แต่ถ้าจะมีอีกสักนิดหนึ่งสัก1 นาที2 นาทีจะอยากบอกว่า นอกจากนั้นกิจกรรมต่างๆนอกหลักสูตรเป็นเรื่องสำคัญมาก อนาคตของการศึกษา คงไม่ได้ติดอยู่กับคำว่าต้อง4 ปี 6 ปี 3 ปี หลักสูตรสั้นๆก็จำเป็นมาก ผมมีโอกาสได้เสนอ สถาบันที่อาจจะเป็นหลักสูตรสั้นๆในอนาคตของมหาวิทยาลัยเกริกก็ได้ สภามหาวิทยาลัยก็อนุมัติไปแล้วแต่ว่ามาติดโควิดอยู่หลายปี เราจึงยังไม่ได้เริ่มต้นเท่าที่ควร แต่ก็ยังเป็นความจำเป็นที่สำคัญ อยากกราบเรียนสั้นๆว่า สถาบันที่ตั้งขึ้นอันหนึ่งก็คือสถาบัน ไทย ไชน่าอาเซียน สถาบันนี้ต้องการให้ พวกเรามาทบทวนความรู้ความเข้าใจว่า อนาคตของประเทศไทย ซึ่งเป็นอาเซียน แล้วซึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศจีนเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์มีความคิดอย่างไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังตลอดเวลาก็คือเรื่อง One Belt One Road หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยประเทศจีนและประเทศอาเซียน ประการที่สองก็คือสถาบัน การจัดการความปลอดภัย แต่ก่อนเราพูดเรื่องความปลอดภัย จากภัยพิบัติน้ำท่วม ฝนแรงภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวอะไรต่างๆเหล่านี้ สึนามิอะไร แต่ความจริง ความปลอดภัยจากโครงการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง One Belt One Road นี่ เราต้องเตรียมให้รู้ว่า One Belt One Road คืออะไรถ้าเกิดขึ้นแล้ว อาจจะมี อุบัติเหตุหรือมีภัย ที่แทรกขึ้นมาจากการพัฒนาได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้รู้ว่าการจัดการภัยพิบัตินั้นควรจะทำอย่างไร อันสุดท้ายที่อยากจะกราบเรียนคือเป็นสถาบันที่เราเตรียมขึ้นไว้ก็คือ สถาบัน การพัฒนาภาวะผู้นำ ซึ่งผมคิดว่าทุกคณะ ทุกองค์กรที่เรามีอยู่ ต้องช่วยกันพัฒนาภาวะผู้นำ เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนั้น จะประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานได้จริงๆต้องขึ้นอยู่กับภาวะผู้นำ ทั้งหมดนี้ต้องการจะกราบเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบที่เรามีโอกาสมาพบกันครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ถือโอกาสนี้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้ รู้ว่า มหาวิทยาลัยเกริกวันนี้ ก็พยายามที่จะ เจริญรอยตามอุดมคติ และหลักการที่อาจารย์เกริกได้วางไว้ แต่เหตุการณ์และสถานะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราก็พยายามที่จะปรับ ให้เกิดความทันเหตุการณ์ทันสมัยและทันคนรุ่นใหม่ด้วย จึงขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณท่านทั้งหลายและขอให้ถือว่า70 ปีที่ผ่านมา เป็น70 ปีแห่งความหมายและความหวังของเราในอนาคตด้วย ขอขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ค่ะอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกนะคะ
มหาวิทยาลัยเกริกไกรเกรียงศักดิ์ศรีสม สถาบันปัญญายิ่งยง นามดำรงทรงศรีโสภา มหาวิทยาลัย เกริกไกรไปทั่วนภา ชาวสังคมชมภูมิปัญญาว่าควรค่าสถาบันใจ พวกเราต่างก็ศรัทธา มหาวิทยาลัย เป็นบัณฑิตมุ่งคิดการไกล ภาคภูมิในความรู้ทั่วกา เกริกมีนามอำไพ เกริกไกรเกรียงศักดิ์ฐานัง เราทุกคนดลใจผูกพันรักมันสถาบันเรา